โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินมาตรฐานบริการสุขภาพปฐมภูมิ อำเภอเวียงป่าเป้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย รับผิดชอบทั้งหมด 1 หมู่บ้าน แยกออกเป็น 9 กลุ่มบ้าน มีจำนวนหลังคาเรือน 977 หลังคาเรือน ประชากรเพศชาย 2,080 คน เพศหญิง 2,018 คน รวมเป็น 4,098 คน มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบ 40 คน มีวัดในเขตรับผิดชอบ 1 แห่ง โบสถ์คริสต์ 9 แห่ง โรงเรียน 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.เวียง 1 แห่ง และส่วนราชการ 1 แห่ง ทางด้านบุคลากร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านแม่ปูนล่าง มีทั้งหมด 8 คน แบ่งเป็นสายวิชาชีพจำนวน 4 คน และสายสนับสนุนจำนวน 4 คน วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง เป็นองค์กรที่มีคุณภาพ เครือข่ายมีส่วนร่วม ประชาชนมีสุขภาวะที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน พันธกิจ 1. จัดบริการสุขภาพทุกกลุ่มวัยแบบบูรณาการโดยมุ่งเน้นการดูแลโรคเรื้อรังแบบองค์รวม 2. พัฒนาระบบบริการจัดการ และบริการสุขภาพ มีคุณภาพได้มาตรฐาน 3. พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศทางสุขภาพให้มีประสิทธิภาพ 4. พัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีสมรรถนะตามมาตรฐาน 5. ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายสุขภาพแบบบูรณาการและยั่งยืน เป้าประสงค์ เครือข่ายบริการสุขภาพได้มาตรฐานและประชาชนมีสุขภาพที่พึงประสงค์ วัตถุประสงค์ 1. สถานบริการได้มาตรฐานตามเกณฑ์ 2. ประชาชนได้รับการบริการสุขภาพแบบองค์รวมที่ได้มาตรฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม 3. ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการระบบสุขภาพ 4. หน่วยบริการและภาคีเครือข่ายเป็นต้นแบบการจัดการสุขภาพ ค่านิยม องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ มีจิตบริการ ทำงานเป็นทีม ข้อมูลด้านสุขภาพ สาเหตุการป่วยของผู้ป่วยนอกตามกลุ่มโรค 5 อันดับแรก ได้แก่ 1. โรคคอหอยส่วนจมูกอักเสบเฉียบพลัน 2. อาการปวดกล้ามเนื้อหลายตำแหน่ง 3. อาหารไม่ย่อย 4. ความดันโลหิตสูง 5. ผื่นและเม็ดที่ผิวหนัง สาเหตุการตาย 5 อันดับ 1. โรคชรา 2. ไส้ติ่งแตก 3. โรคไต 4. โรควัณโรค 5. เส้นเลือดในสมองแตก ด้านที่ 1 ด้านระบบบริหารจัดการ มีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง มีคณะกรรมการ 10 คน มีการจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อวิเคราะห์องค์กรตามบริบทพื้นที่บ้านแม่ปูนล่าง จัดทำแผนปฏิบัติการโดยกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ตัวชี้วัดอย่างเป็นรูปธรรม เชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ พร้อมทั้งมีการประชุมถ่ายทอดแผนไปสู่การปฏิบัติแก่เจ้าหน้าที่ทุกคน มีการจัดสรรทรัพยากรต่างๆ เพื่อสนับสนุนการให้บริการครอบคลุมทุกงาน ทั้งงานไอที ไอซี แล็บ งานเภสัชกรรมจากโรงพยาบาลตลอดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย มีระบบจัดการร้องเรียนและวิเคราะห์เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ความเสี่ยงต่างๆ มีตู้รับฟังความคิดเห็นและมีการประเมินความพึงพอใจของทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาระบบการบริการต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการจัดการบุคลากรและศักยภาพในการให้บริการ มีนายแพทย์อาจหาญ กาญจนาอังกูล แพทย์กลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม และมีทีมสหวิชาชีพทันตแพทย์เภสัชกรจากโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า เป็นที่ปรึกษา มีพยาบาลที่มีใบประกอบวิชาชีพจำนวน 1 คน มีผู้ประกอบวิชาชีพสาธารณสุขจำนวน 2 คน และผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยจำนวน 1 คน ด้านที่ 3 ด้านสถานที่ตั้งหน่วยบริการ อาคาร สถานที่และสิ่งแวดล้อม มีอาคาร สถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยความสะดวกต่อการให้บริการแก่ผู้ป่วย มีการจัดการสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร สำนักงานดำเนินการตามมาตรการ 5 ส ด้านที่ 4 ด้านระบบสารสนเทศ มีคู่มือแนวทางการปฏิบัติ ในการเข้าถึงการใช้ข้อมูลด้านสุขภาพ เพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหล หรือมีการเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพ โดยใช้โปรแกรมด้านการบริหารจัดการข้อมูลสุขภาพ หรือ MyPCU และดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว มีการพิสูจน์และยืนยันตัวตน ด้านที่ 5 ด้านระบบปฐมภูมิ จากการประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้กำหนดปัญหาของบ้านแม่ปูนล่างดังนี้ 1. ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม 2. การดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการและผู้ยากไร้ 3. โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จึงสรุปสภาพปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ได้ดังนี้ 1. การตรวจสารพิษในร่างกาย 2. การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง 3. ปัญหาโรคไข้เลือดออก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรและใช้สารเคมีในการทำการเกษตร จึงจัดทำโครงการเฝ้าระวังสารพิษตกค้างในเลือดกลุ่มเกษตรกร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เวียงจำนวน 10,000 บาท การจัดการบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ปูนล่าง 1. มีการตรวจรักษาโรคเบื้องต้นตามแนวทางเวชปฏิบัติที่ได้มาตรฐาน 2. มีการวินิจฉัยรักษาและการทำหัตถการได้แก่ ฉีดยาทำแผล เย็บแผลและมีการส่งต่อกรณีเกินขีดความสามารถ 3. มีการติดตามการครอบคลุมการฝากครรภ์กลุ่มปกติตามมาตรฐานเกณฑ์ ANC ถ้าพบการฝากครรภ์กลุ่มเสี่ยงมีการส่งต่อไปโรงพยาบาลแม่ข่ายต่อไป 4. อายุ 0-5 ปีมีการให้วัคซีนตามเกณฑ์ มีการตรวจสุขภาพตามเกณฑ์ มีการประเมินพัฒนาการตามวัย และถ้าตรวจพบพัฒนาการล่าช้าส่งต่อโรงพยาบาลแม่ข่าย 5. มีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยรายใหม่ประจำปี มีการบริการคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ให้บริการตรวจวินิจฉัย การให้คำปรึกษาผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามและให้คำปรึกษา ด้านการจัดการทันตสาธารณสุข ทันตกรรม โดยการส่งเสริมทันตกรรมสุขภาพตามกลุ่มวัย การขูดหินปูน การอุดฟันและการถอนฟัน โดยใช้ระบบการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่ข่าย และมีทันตแพทย์จากโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า เป็นที่ปรึกษา มีการจัดบริการแพทย์แผนไทย ตรวจ นวดประคบ การบริบาลมารดาหลังคลอด การจ่ายยาสมุนไพร มีการออกเยี่ยมบ้านตามหลักเวชศาสตร์ครอบครัว โดยมีพยาบาลวิชาชีพร่วมกับอสม.ตามสภาพปัญหาสุขภาพของผู้ป่วย มีการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและสอบสวนโรคที่เป็นปัญหาสำคัญ โดยมีทีมเฝ้าระวัง สอบสวน เคลื่อนที่เร็ว SRRT และทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค ด้านที่ 6 ด้านระบบห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านการตรวจห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ มีพยาบาลได้รับการฝึกอบรมจากนักเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาล ได้รับมอบหมายหน้าที่หลักการตรวจวิเคราะห์ ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับน้ำตาลในปัสสาวะ การตรวจการตั้งครรภ์ การตรวจความเข้มข้นของเลือด และมีการควบคุมคุณภาพภายในและภายนอกตามมาตรฐานที่กำหนด ด้านที่ 7 ด้านการจัดบริการเภสัชกรรม และงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ด้านการจัดบริการเภสัชกรรม มีการจัดคณะกรรมการเภสัชกรรม เพื่อบริหารระบบยา มีบัญชีรายการยาพร้อมกับคู่มือการใช้ยาของรพ.สต.มียาช่วยชีวิตตามจำนวน 5 รายการ มีคลังยาและเวชภัณฑ์ โดยมีกุญแจล็อก 2 ชั้น ควบคุมการเบิกจ่ายยา ควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการส่งมอบยาให้กับผู้ป่วยอย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ด้านยา และผลิตภัณฑ์สุขภาพให้กับภาคีเครือข่าย อสม.และประชาชน ด้านที่ 8 ด้านระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ IC มีพยาบาลวิชาชีพเป็นผู้รับผิดชอบงาน IC ผ่านการอบรมฟื้นฟูความรู้ด้าน IC จากพี่เลี้ยงระดับอำเภอ ปฏิบัติงานตามคู่มือแนวทาง มีการปฏิบัติตามมาตรฐาน การจัดการมูลฝอยติดเชื้อ ตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อพุทธศักราช 2545 โดยมีการเก็บคัดแยกและเคลื่อนย้ายมูลฝอยติดเชื้อไปเก็บไว้ที่ห้องพักมูลฝอยติดเชื้อ เพื่อรอสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขนส่งไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายเพื่อกำจัดต่อไป